เนี่ย ได้ไหม
มาเดี๋ยวเอากรงที่บ้านมา
เออไปเอากรงที่บ้านมาใส่ดีกว่า
โอ้ย
ก็มันใส่ยากันมันตะกี้
โอ้ยเหี้ยแต่ขาดมันก็นี่ จะเป็นคนจะตายไปแล้วเนี่ย
อ๋อเขาให้ เต๋า เขาจะมีคนไปเอาไปรักษาไง แต่มันจับไม่ได้ไง ไหนดู ใครทำวะ เดี๋ยวเอากรงมานะ ตัวจับไว้
ได้ป่ะ
เราเพิ่งเห็นมันเมื่อวานนี่ไงเราก็เพิ่งโดนมันโดน จับโอ้โหจับยัดมันเลยเนี่ย
จะจับก่อนเดี๋ยวเขามายังโวยวาย
มาเร็ว นี่ มานี่อ่ะมานี่มาเลยมาเร็ว มา เร็ว
ตั้ม
มานี่มานี่มานี่ เลือดออกเลย
เดี๋ยวตามไปแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ไหนดูไหนดูใครทำมึงวะ ไหนดู เดี๋ยวมัดก่อน ไหนดูดู ไหนมานี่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 ไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจ
ยากเลยมานานปกติเย็บมันต้อง โดนแล้วเย็บเลยนะติ
หวานอ่ะมันหวานเนี่ยหวาน หวาน
โอ้โห
แผล
เดี๋ยวฉีดไม่เป็นไรหรอกไปโรงพยาบาลเขามีวิธี
เออ
เครื่องมืออะไรเขายังโอเคกว่า
เดี๋ยวโกนขนทำความสะอาดก่อนนะคะแต่เย็บมันน่าจะ ไม่แน่ใจมันน่าจะไม่ได้นะมันเป็นมา2 วันแล้วอะค่ะ
อ๋อมันอาจจะติดเชื้อ
ใช่ค่ะ
แผลลักษณะนี้มันเน่าไหม
คือปกติอะถ้ามันมาเลยอะมันเย็บได้ถ้าเป็นแผลแบบเนี้ย แค่ประมาณ7 วันมันก็ติดแล้วแต่อันเนี้ยมัน2 วันแล้วอะไม่แน่ใจต้องดูแผลอีกทีนึงค่ะยังไม่ได้ทำแผลยังไม่ได้โกนขนยังไม่ดูอะไรเลยแต่ลึกแหละ ถ้ามันไม่ได้เน่าอะไรมาก ก็น่าจะเย็บให้แล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อรอดูถ้ามันไม่แตกก็โอเค
อย่างนี้ต้องรอดูอาการสักกี่วันครับหลังจากที่เย็บไปแล้วครับ
5 วันอย่างน้อยค่ะ
5 วันอย่างน้อย5 วัน
ไม่ตลอดหรอกพอดีผมอยู่ผมก็ให้ผมมาผมก็ติดทุกคนเขาก็ให้มาติดไม้ติดมือกันมาให้ไงเพราะมันอยู่ซุ้มตกปลาอะไรเงี้ยมันก็เยอะหลายคนมันก็ต่างคนต่างก็หยิบกันมาทีละเล็กเพราะว่าผมมีร้านไงร้านขายของผมก็มีอาหารผมก็ไว้ให้มันแค่นั้นเอง ไม่อยู่ผมก็คือว่า คนอื่นนะเขาอาจจะมาให้ก็ได้ <coughs> ใช่ปะ มันมีหลายคนบางคนมาขายของ ลูกขายลูกชิ้นอะไรเขาก็เอามาให้อะไรเงี้ยมั้ยมันเป็นอย่างเงี้ยคนไทย
หมาตัวนี้มันเป็นตัวดุไหมพี่ดุ
ไม่ดุหมาตัวนี้ไม่ดุไม่เคยกัดใครไม่อะไรคนมาลงเรือลงอะไรเขาก็ไม่มันไม่เคยกัดใครขนาดมีลูกมันยังไม่กัดเลย ไม่กัดใครแต่มันอาจจะมีพวกแบบ พิเรนอะไรเงี้ยมั้ยก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ถามนิดนึงเห็นเขาว่าเขามีความเชื่อกันว่า เลือดหมาดำเนี่ยจะล้างอาถรรพ์ได้นะคิดยังไงกับเคสนี้มั่งอันนี้ส่วนตัวครับ
โอ้ยผมไม่เชื่อผมไม่เชื่อขนาดนั้นผมเป็นคนรักหมาผมเป็นคนชอบหมาผมเลี้ยงเยอะ
อ๋อ
ที่สวนผมก็เลี้ยงไว้7 ตัวที่บ้านก็4 ตัวผมเป็นคนชอบหมาไงผมชอบเลี้ยงหมา
น้าคิดว่าลักษณะเนี้ยเขาทำเพื่ออะไรครับ ในใจที่
ไม่รู้ข่าวนะผมก็ยังไม่รู้ข่าวอะไรก็เลย
เลือดหมาดำนี่สามารถล้างอาถรรพ์ได้ไหมครับ
ผมว่าไม่ใช่เรื่องไร้สาระ
อ๋อ
ความแบบอาจจะเพี้ยนหรืออะไรอาจจะต่างชาติเขมรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะมันอะไรเงี้ยแล้วแต่ มันผมก็รายละเอียดมัน ยังไม่ได้มียังไม่ได้ถามใครมันเป็นยังไงไม่อยาก ไปปรักปรำใครด้วยอะไรเงี้ยนะ
ครับ
พูดยาก